การมาประเทศไทยของ "แจ็คสัน หวัง" หรือว่าแจ็คสัน GOT เซเว่น ได้สร้างความประทับใจเอาไว้ให้คนไทยเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเหล่าอากาเซ่ต่างชื่นอกชื่นใจกันเป็นแถวๆ และอย่างที่ทราบกันดีว่าระดับนักร้องซุปตาอย่าง "แจ็คสัน หวัง" มาเยือนเมืองไทยทั้งทีค่าตัวต้องสูงปรี๊ดเหมาะกับความดังของเขาอย่างแน่นอน แต่ความจริงแล้วสาเหตุที่ "แจ็คสัน หวัง" ต้องเรียกค่าตัวที่สูงขนาดนี้มีเหตุผล สำหรับพรีเซนเตอร์มือถือแบรนด์ดังของจีนค่าตัวราว สิบเอ็ด ล้านหยวน คิดเป็นเงินไทยประมาณ ห้าสิบเจ็ด ล้านบาท พรีเซนเตอร์ค่ายรถยนต์ดังของจีนค่าตัวราวๆ สิบสาม ล้านหยวน หรือประมาณ หกสิบแปด ล้านบาท ส่วนที่เขาขึ้นแท่นเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์กาแฟยี่ห้อดังในไทย รับค่าตัวประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท และสำหรับโชว์เปิดการแข่งขันฟุตบอลใน The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง ได้ค่าตัวประมาณ สิบ ล้านบาท
Yep. Mimic him. Mimic him. อ่าอ่าเออเออโยกไปโยกไป นี่ งานเอว งานเอว น่ารัก น่ารักมาก นี่ อ่า you gotta say ah do it if you got tricks go ahead cameras are ready เตรียมกล้องให้พร้อมเลย เดี๋ยวจะมีทริคสวยๆ จากพี่แจ็คด้วย You're a pro พี่แจ็ค multi you're super talented อ่า put ice in อ่าใส่น้ำแข็งเข้าไป ใส่น้ำแข็งเข้าไป อ่าฝนตก
Hey, get your umbrella out, guys.
อ่า
งานนี้ "แจ็คสัน หวัง" ได้ค่าตัวจากประเทศไทยไปหลายสิบล้านเลยทีเดียว โดยแหล่งข่าวให้ข้อมูลว่าที่เรทค่าตัวของ "แจ็คสัน หวัง" ค่อนข้างสูงก็เพราะว่าทีมของ "แจ็คสัน หวัง" ต้องจ่ายภาษีในประเทศจีนให้ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่เยอะ แต่ถ้าเทียบกับการทุ่มเทและความตั้งใจในการทำงานของพี่แจ็คแล้ว ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียว นี่เป็นเพียงข้อมูลบางส่วนเท่านั้น เพราะการรับงานของเขาอาจจะต้องพิจารณาตามรายละเอียดงานนั้นๆด้วย